คือใครเรียนสายนี้จบมาบอกเลยว่า ไม่อดไม่อดงานไม่อึดงานไม่ตกงานแน่นอน ฟิลิปปินส์มาทำตั้งสี่คนเป็นผู้หญิงสามผู้ชายหนึ่งนะคะ ลูกของเราเขาเขาไปทำงานมาแล้วเขาเขาโอเคกับงานแต่เรื่องสภาพจิตใจเนี่ยมันมันมันยังยังดิ่งอยู่นะคะคืองานตรงนี้เนี่ยถ้าใครที่แบบ ใจอ่อนใจอ่อนๆเหมือนกับว่าไม่มาหดหู่ถึงบ้านแล้วก็ยังใจก็ยังถอดออกไม่ได้จากเรื่องที่เห็นคุณตา สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ มาเจอกันกับพวกเรา Timo Roosa ไทยฟินกันอีกแล้วค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ค่ะ เป็นคลิปต่อเนื่องจากเมื่อวานเลยนะคะ เมื่อวานเนี่ยเราไปเก็บบลูเบอรี่มาเอาอีกละ ติดแต่คำว่าบลูเบอรี่เราไปเก็บสตรอเบอรี่มานะคะ ได้สองกล่องนะสองลังนะคะ กลับมาถึงบ้านหิวข้าวนะคะทำกับคงกับข้าวกินกับพี่เพลง แล้วก็ลืมที่จะ เด็ดขั้วสตรอเบอรี่นะทุกคนเอาแล้วเราเด็ดขั้วทำไมนะคะ ทุกคน คนที่นี่นะคะเวลาที่เราซื้อสตรอเบอรี่มาเยอะๆ หรือแม้ว่าบลูเบอรี่เนี่ยเขาจะเด็ดขั้วแล้วจะเอาเข้าช่องแช่แข็งนะคะ เพื่อที่จะเก็บไว้กินตลอดปีนะคะ ช่องฟรีซบ้านเรานั่นเองนะคะ อย่างเนี้ยมันเยอะ ก็จะเด็ดขั้วแล้วใส่ถุงแช่แข็งเอาไปฝากแม่ย่าแล้วให้แม่ย่าเนี่ยแช่แข็งไว้เผื่อแม่ย่าอยากทำคงทำเค้กนะคะ ในช่วงฤดูที่มันไม่มี อ่าสตรอเบอรี่ขายเนาะเราก็จะได้หยิบเอามาใช้งานได้สะดวกนะคะ ก็วันนี้ อยากจะ มาแชร์มาเล่านะคะ เกี่ยวกับ เรื่องราวตามหัวข้อคลิปเลยนะคะ ที่เปิดคลิปมาก็คือ วันนี้จะมาเล่าเรื่องที่ลูกสาวคนโตทุกคนทำไมแดดมันจ้าจังเลย ลูกสาวคนโตไปฝึกงาน เอ้ยไม่ใช่ไปทำงานหน้าร้อนนะคะ ไปทำงานหน้าร้อนที่บ้านพักคนชราขออนุญาตเอาม่านลงเนาะ ก็เราเคยทำคลิป แจ้งมาแล้วแหละว่าปีนี้เนี่ยพี่เพลงอายุ สิบหก ปีแล้ว แล้วน้องก็ได้งานหน้าร้อนทำนะคะ ก็คืองานดูแลคนแก่ ไม่ใช่งานดูแลคนแก่โดยจริงๆนะคนเป็นงานที่ไปทำในบ้านพักคนชรานะคะ ซึ่งน้องเนี่ยไม่ได้มีวุฒิไม่ได้มีอะไรทั้งนั้น หน้าที่ของน้องก็จะเป็นแค่ผู้ช่วยนะคะ ผู้ช่วยของผู้ช่วยอีกต่อหนึ่งก็คือน้องจะไปช่วยในงานครัว งานซักผ้าอย่างเงี้ยค่ะ งานทำความสะอาดพื้นฐานทั่วไปนะคะ เช็ดโต๊ะเช็ด ไอ้ถูพื้นอะไรประมาณที่จริงมันก็จะมีคนที่เขา อ่าเป็นเป็นพนักงานทำความสะอาดพนักงานครัวอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าน้องไปเป็นผู้ช่วยเท่านั้นนะคะ แต่เรื่องของเรื่องเนี่ย เดี๋ยวเราเกริ่นไปก่อน ว่าน้องมาทำน้องไปทำเนี่ยน้องไปทำได้เงินเดือน เขาเสนอเงินเดือนมาให้ก็คือสี่ร้อยยูโรนะคะทำสิบวันนั่นก็คือสี่ร้อยยูโรเดี๋ยวขอตีเป็นเงินไทยเพื่อนๆดูก่อนว่าประมาณกี่บาทนะคะ สี่ร้อยยูโรเนี่ยก็ประมาณ เกือบ หมื่นห้าพัน นะคะสิบวันนะคะก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตีไปเป็นเลขกลมๆเนาะ ช่วงแรกของการไปทำงานนะคะเดี๋ยวขอเล่าให้ฟังว่าที่ที่อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังเพราะว่าการทำงานในบ้านพักคนชราเนี่ยมันมันมีอะไรมากกว่าการที่เราไปอยู่ในครัวแล้วไปทำช่วยเหลือพนักงานทำความสะอาดหรือซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากที่ ที่ถ้าถ้าเราเนี่ยใจไม่ไม่แข็งพอหรือว่า ไม่มีความเอ็นดูไม่มีความรักในในในงานทางด้านบริการงานช่วยเหลือผู้ป่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะงาน แล้ว คือเราก็จะทำใจลำบากนะคะส่วนปัญหาหลักๆของพี่เพลงเนี่ยแม่มั่นใจเลยว่าน้องน้องเป็นคน เป็นคนที่แบบใจเย็นแล้วก็เป็นคนที่ เป็นคนที่มีเมตตาก็คือแบบเป็นคนที่ซอฟต์เป็นคนที่นุ่มนวลคนหนึ่งเวลาที่เขาได้ดูแลอะไรใครอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราเราดูจากที่ตอนที่แม่ย่า แม่ย่าเข้าผ่าตัด ขานะคะผ่าตัดสะโพกนะคะคนที่ไปดูแม่ย่าตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนที่แม่ย่าพักฟื้นอ่ะก็คือพี่เพลงที่ไปช่วยเปลี่ยนถุงเท้าไปช่วย ใส่ถุงเท้าถอดถุงเท้าทำความสะอาดนั่นทำความสะอาดนี่ให้แม่ย่าตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนที่แม่ย่าไม่สามารถเดินได้นะคะพี่เพลงก็ไปช่วยตรงนี้คือเรามองเห็นว่าเออลูกเรามีแววทางด้านนี้นะคะ แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่า มันมีเรื่องที่ ที่ทำให้ให้ลูกเนี่ยหนักใจแล้วก็ เหนื่อยใจแล้วก็เสียใจแล้วแบบหดหู่นะคะกลับมาบ้านก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วน้องมาเล่าให้ฟังนะคะว่า น้องมาเล่าให้ฟังว่า แม่ วันนี้เนี่ยหนูเอาเสื้อผ้าสะอาดผ้าปงผ้าปูแล้วก็ อะไรนะปลอกมงปลอกหมอนนะคะไปไว้ในห้องคุณตา คนคือปกติเวลาเราซักผ้าเราจะซักแล้วเราจะแบบ จะรีดจะเก็บจะพับแล้วก็ไปเหมือนกับน้องเขาเอาผ้าไปส่งในห้องคุณตาอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูเดินเดินเข้าไปเดินเดินผ่านเข้าไปแล้วคือแบบอ้าวทำไมห้องเงียบจังเลยนะคะ ทำไมเงียบจังเลยเหมือนไม่มีใครอยู่นะปกติก็คือจะเห็นคุณตาคุณตาแก่ๆนะคะอยู่อยู่ห้องนี้คือบ้านพักคนชราเหมือนกับว่าเขาจะมีห้องห้องนอนของเขาเนาะเป็นเป็นเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นห้องเป็นห้องเลย ทีนี้หนูก็เลยไปถามถามกับเพื่อนที่ทำงานนะอ้าวคุณตาหายไปไหนนะคะ แล้วเพื่อนร่วมงานก็ตอบว่าอ้าวคุณตาเขาตายแล้ว <laughs> เขาเสียแล้วนะคะเขาเขาเขาเสียแล้วเขาเสียชีวิตแล้วตั้งแต่เมื่อวัน จันทร์นะคะตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ตอนกลางคืนนะคะ ก็คือจันทร์กลางคืนก็เกือบจะวันอังคารเนาะแต่พี่เพลงเนี่ยเพิ่งเพิ่งมารู้เพิ่งมาสังเกตเห็นก็คือวันพฤหัสนั่นก็คือเสียไปสองวันแล้วเนาะทีเนี้ยแบบเรา คือลูกเรา เหมือนกับหดหู่นะทุกคน คือคนที่เขาพี่เพลงทำงานตรงนั้นก็คืออาทิตย์หนึ่งก็จริงเนาะตั้งแต่ที่เห็นคุณตามาไม่ประมาณสี่ห้าวัน แต่คือคือเห็นทุกวันนะคะเขาจะเรียก ที่ฟินแลนด์เนี่ยเขาจะเรียก คนคนแก่นะคะที่คนชราที่มามาพักอยู่ที่บ้านพักคนชราเขาจะเรียกว่า เขาเป็นลูกค้าคนหนึ่งเขาจะใช้คำว่าลูกค้าเลยนะคะเป็นลูกค้า ก็ก็คือเขาเสียชีวิตแล้วนะตรงนี้ก็คือทำให้พี่เพลงแบบ เหมือนใจมัน มันเสียใจอะทุกคนมันมันก็อักกระอ่วมมันมันตื้น ตื้นตันแบบ ไม่ใช่ตื้นตันสิมันสะอึกนะมันสะอึกแล้วน้องก็กลับมาเล่าให้แม่ฟังเนี่ยแม่ที่ที่ทำงานคนนั้นอะเขาตายแล้วนะหนูเห็นเขาทุกวันเมื่อวันจันทร์หนูเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วอะ ศุกร์ที่แล้วหนูยังเห็นว่ามีลูกเขามาเยี่ยมอยู่เลยนะคะหลังจากที่ลูกเขามาเยี่ยมนั้นคือเขาก็เขาก็ไปเลยนะคะนั้นแล้วเหมือนกับว่าเออคืองานตรงนี้เนี่ยถ้าใครที่แบบ ใจอ่อนใจอ่อนๆเหมือนกับว่าไม่ไม่เข้มแข็งต่อการ การจากไปของลูกค้าที่เราดูแลคนแก่ที่เราเคยดูแลช่วยเหลืออะไรต่างๆเนี่ย มันเหมือนกับว่ามันจะทำให้จิตใจเราเราเราเหนื่อยนะทุกคนเราเหมือนกับว่ามันมันดิ่งอ่ะพูดใช้คำว่าดิ่งเนาะมันจะทำให้เราดิ่งเนาะสมมติถ้าเราเห็นคนตายเห็นอะไร เดี๋ยวเดือนนี้คนนั้นก็ไปเดือนนี้คนนั้นก็ไปลูกค้าใหม่ก็เข้ามาแล้วซึ่งสำหรับคนที่เขาทำงานมาก่อนอ่ะมันก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมแต่พอลูกเราไปทำเนี่ยคือคือน้องยังยัง ยังยังไม่ยังไม่เข้าใจ วัฏจักรของตรงนี้น้องก็เก็บเอามาคิดนะคะเก็บแบบว่าเออเก็บแบบ เก็บเอามาหดหู่ถึงบ้านแล้วก็ยังใจก็ยังถอดออกไม่ได้จากเรื่องที่เห็นคุณตาเสียชีวิตไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย คือมันต้องเป็นคนที่คนที่แบบ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรใจแข็งแล้วก็มองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบธรรมดาเนาะถ้าเทียบไปมันก็เหมือนกับพวกงานพยาบาลงานหมออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเห็นคนคนเจ็บคนป่วยคนคนเสียชีวิตเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะคะแต่สำหรับพี่เพลงนั้นเขาก็ยังดูแบบ ยังดูดิ่งดูหดหู่กับเรื่องนี้อยู่นะคะแต่ก็ก็ผ่านไปด้วยดีนะคะเมื่อลูกมาเล่าให้เราฟังเราก็พยายามอธิบายให้เขาฟังลูกมัน เกี่ยวกับว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไงนะคะฉะนั้นคือมันเป็นเรื่องปกติของชีวิตไหมทุกคนเนาะแต่มันก็เราเมื่อถึงจุดตรงนั้นเราก็ยังทำใจไม่ได้ทั้งทั้งที่เขาไม่ได้เป็นญาติเราหรือว่าอะไรเราเลยนะคะแต่คือเราเห็นเขาแมปแมปแล้วเขาก็จากไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ เนาะทำใจลำบากนะคะ ก็เลยบอกลูกไปว่าเออต่อไปถ้าลูกรักในงานสายเนี้ยหนูจะต้องเข้มแข็งให้มันมากขึ้นนะคะ เพราะว่าให้ให้คิดซะว่ามันมันชีวิตคนเรามันก็มีแค่นี้นะคะ ตอนนี้น้องก็โอเค enjoy กับการทำงานนะคะ เพราะว่าเพื่อนร่วมงานก็ดีนะคะ แล้วก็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 มีชาวเอเชียประเทศฟิลิปปินส์นะคะ มาทำอยู่ที่เนี่ยตั้งสี่คนนะทุกคน เหมือนกับเขามีจะมีบริษัทจัดหางานบริษัทหนึ่งที่เขา import คนงานนะ จากประเทศฟิลิปปินส์แล้วมาทำงานที่ประเทศฟินแลนด์ ทุกคนรายได้มันดีแล้วคนเหล่านี้เขาพูดภาษาฟินไม่ได้นะทุกคนแต่คนฟิลิปปินส์เนี่ยเขาเขาดีคือว่าเขาพูดภาษาอังกฤษได้นะคะ ทีนี้เวลาที่เขาสื่อสารกับนายจ้างกับหัวหน้างานอะไรเงี้ยเขาก็ใช้ภาษาอังกฤษแต่กับลูกค้าเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องพูดภาษาฟินกับเขา ฉะนั้นคนพวกเนี้ยที่มาทำงานนะเขาจะต้องไปเรียนด้วย ทุกคนเวลาไปเรียนน่ะแล้วเราก็ได้ทำงานด้วยนะทำงานแล้วเราก็ได้ตังค์ด้วย ได้เรียนเราก็ได้ภาษาด้วย มันดีนะ เรามีความรู้สึกคิดว่าเออสมมติว่าถ้าที่ประเทศไทย มันมีคนสนใจที่จะมาทำงานผู้ช่วยพยาบาลที่นี่จริง ๆ ที่ฟินแลนด์จริงๆเนี่ยมันมันมีโอกาสสูงมากๆ เนื่องจากที่ประเทศฟินแลนด์เนี่ยสายงานเนี้ยมันเป็นสายงานที่ต้องการต้องการเป็นแรงงานทางตลาดที่ต้องการมากนะคะ คือใครเรียนสายนี้จบมาบอกเลยว่าไม่อดไม่อดงานไม่อึดงานไม่ตกงานแน่นอน เพราะว่าในขณะที่คุณกำลังเรียนอยู่แล้วคุณไปฝึกงานน่ะนั่นหมายความว่าถ้าคุณเรียนจบปุ๊บเขาเอาคุณเข้าทำงานทันที เพราะว่าเราไม่รู้สิเรามีความรู้สึกว่าเออสายงานด้านนี้มันมันมันขาดมันมีความต้องการเยอะนะคะ ฉะนั้นสำหรับใครนะคะที่ที่ที่อยากจะมาทำงานเนาะพยายามอยากจะหาข้อมูลมากเลยว่าเออจะอยากจะมาแชร์จะมาเล่าข้อมูลยังไง ให้เพื่อนๆได้ฟังว่าเนี่ยคนฟิลิปปินส์เขามาทำที่เมืองที่เราอยู่เนี่ย ซึ่งเป็นเมืองขนาดเล็กนะ ทุกคนมีประชากรแค่ หกพัน คนไม่ได้เยอะอะไรเลยนะ มาอยู่ตั้งสี่คน คนฟินไอคนฟิลิปปินส์มาทำตั้งสี่คนเป็นผู้หญิงสามผู้ชายหนึ่งนะคะ แล้วเขาก็พักอยู่ที่ใกล้ๆที่ทำงาน แล้วเวลาไปทำงานเขาก็เดินไปหรือไม่ก็ปั่นจักรยานไปตะลงไปตลาดไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็เดินไปเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันได้มันโอเคอะเนาะก็เลยอยากมาแชร์มาเล่าให้ฟังแล้วก็แชร์ให้ฟังแล้วแหละว่าเออลูกของเราเขาเขาไปทำงานมาแล้วเขาเขาโอเคกับงานแต่เรื่องสภาพจิตใจเนี่ยมันมันมันยังยังดิ่งอยู่นะคะ ก็เนาะเล่าไปเล่ามาได้ <laughs> แกะได้สองถุงแล้วค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวสักพักเงินเดือนก็ออกนะคะ พอเนี้ยทำทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ก็ก็ผ่านไปก็เลยบอกลูกว่าเดี๋ยวปีหน้าถ้ายังคิดที่จะเรียนสายนี้ชอบอยู่ ก็ขอไปขอก็ฝึกนะไปขอก็ทำงานที่นี่ได้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วอีกอย่างมันใกล้บ้านเนาะสำหรับคลิปนี้ทุกคนก็ต้องขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามาฟังเราแล้วก็มา มาช่วยเด็ด <laughs> ก้านสตรอเบอรี่ออกนะคะ Timo Roosa ไทยฟินก็หวังว่าทุกคนจะ มีความสุขนะคะ แล้วก็อาจจะได้ความรู้เล็กๆเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะ เกี่ยวกับชีวิตการทำงานที่ประเทศฟินแลนด์ แล้วก็เกี่ยวกับเด็กไทยในต่างแดนในฟินแลนด์นะคะ ว่าชีวิตเนี่ยมันต้องสู้นะทุกคนมันมันมันต้องสู้ทุกคนแหละนะคะว่า อายุสิบหกแล้วก็ทำงานหาเงินเองได้แล้วเนาะไม่จำเป็นที่จะต้องขอแม่แล้วนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเงินจำนวนที่แบบมันไม่เยอะ แต่อย่างน้อยการได้ออกไปเรียนรู้โลกภายนอกการไปอยู่กับสังคมการทำงานการ ได้ไปเห็น คนป่วยหรือว่า ลูกค้าที่เขามาใช้บริการที่บ้านพักคนชราหรือว่าการได้ไปเรียนรู้การทำความสะอาดการซักพงซักผ้าในเครื่องหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้มันล้วนแต่เป็นสิ่งที่ลูกเราต้องเป็น ที่จะต้องเรียนรู้นะคะแล้วในอนาคตไม่แน่นะคะเราก็อาจจะได้ต่อยอด สิ่งที่เราทำในวันนี้ด้วยนะคะต้องขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่พี่เพลงแล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องของเรานะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนวิดีโอนี้อาจจะแบบแสงมันเดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างนะคะต้องขออภัยด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ